TNN ข่าวบ่ายในช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของราฮาฟค่ะหญิงสาววัย 18 ปีชาวซาอุดิอาระเบียนะคะ ที่หนีจากบ้านเกิดเพราะว่าไม่อยากจะแต่งงานกับคนที่ตนเองไม่ได้รักนะคะ ก็มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็เดินทางต่อไปแล้ว ในฐานะที่เป็นผู้ลี้ภัยไปอยู่ที่แคนาดานะคะ เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไปอยู่ที่แคนาดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ ABC ของออสเตรเลีย ว่ารู้สึกเหมือนเธอได้เกิดใหม่อีกครั้ง เมื่อเดินทางมาถึงแคนาดาหลังได้รับสถานะผู้ลี้ภัย แล้วก็หวังว่าเรื่องราวของเธอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงและส่งเสริมผู้หญิงคนอื่นๆในซาอุดิอาระเบีย ราฮาฟ โมฮัมเหม็ด อัลกูนูนบอกว่าเธอยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเสรีภาพ เรื่องราวของเธอกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากที่เธอขังตัวเองอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ เพราะไม่ต้องการถูกส่งตัวกลับไปพบครอบครัว แล้วก็ปฏิเสธการพบพ่อกับพี่ชายที่เดินทางมาประเทศไทยด้วย เพื่อที่จะพยายามนำตัวเธอกลับบ้านทางสำนักข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ก็มีการมอบสถานะผู้ลี้ภัยให้กับเธอ และแคนาดาก็ยอมรับไปอยู่อาศัยในประเทศนั่นเองค่ะ
ก็แสดงความยินดีกับเธอด้วยนะครับได้สิ่งที่เธอต้องการที่สุดแล้วนั่นก็คือเสรีภาพนั่นเอง
ค่ะ อิสรภาพเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญเธอบอกเลยนะคะว่าเธอวางแผนแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างปกติมีความสุขในแคนาดาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถจะทำได้เมื่อเธออยู่ในซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นเธอบอกเลยว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยงในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ครับผม